OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะเกมอัปเดตมาแล้วนะครับผม หลักๆรอบนี้ นะ Showtime นะโอ้โหสายยิงว่ะ สายยิงว่ะนะ skill เทพมี2คนก็คือฮาแลนด์กับแฮร์รี่เคนนะครับผมฮาแลนด์มี bullet นะโหม่งเทพเคนมียิงเทพโรดิโก้ไม่มี นะฮะโอเค Showtime ของรอบนี้ นะ Showtime ของรอบนี้ตัวไฮไลท์เหรอ ไฮไลท์มี ไข่วะน่ะ ไข่วะน่ะ เดี๋ยวนี้ไฮไลท์ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับผม แต่โออก็น่าจะสูงอยู่แหละผมว่านะ Showtime นะรอบนี้โอเค เอซีมิลานว่ะแพ็คโค้ด boost โค้ดคู่ว่ะนะ boost คู่ว่ะเอซีมิลาน นะ boost ตัวไหนบ้าง มีแข็งแกร่งกับพลังการยิง นะ สไตล์ก็จะเป็นสวนกลับนะครับผมสไตล์สวนกลับจัดไปนะโอเค โค้ด boost โค้ด boost นะ โค้ด boost feature เขียวบุกโยซาก้าเฟเดริโกบัลเบเดนะฮะ ชุดนี้ แต่บัลเบเดไม่มี boost ว่ะซาก้าบัลเบเดเอนโซ เมดิสัน นะฮะโอเค แถวบอลก็ยังเจ็บเหมือนเดิมแต่ overall รอบนี้ไม่ได้สูงก็จะมีแค่ซาก้าที่น่าจะขึ้น100นะฮะ โอเค หมดหรือยังน่าจะหมดแล้วแพ็กเมสซี่ยังอยู่นะ แพ็กเมสซี่ยังอยู่ นะ มีอะไรอีกไหม อ๋อนี่ไงนะครับผม eFootball Point นะฮะ เลขฟรีโอกาฟอร์นะครับผมโอกาฟอร์ฟรีหนึ่งคนกองหน้า นะ stat ดีไหมโอกาฟอร์ในสายความเร็วอยู่นะ นะฮะโอเค คลิปนี้นะครับผมมาเปิดฟรี เปิด feature เขียวเปิด feature เขียวฟรีเหมือนเดิม นะฮะ มา ของฟรีรอบนี้จะได้ใครนะครับผม บัลบีเด้ซาก้าได้อยู่ นะ หลักๆก็น่าจะเป็นซาก้าไม่ได้สันก็ได้นะครับผมมาของฟรีดอกแรกจะเป็นใคร นะดอกแรกจะเป็นใคร ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค โอ้โห แม่หมดรุ่นเลยครับผมอย่างนี้ โอ้โห โอเค นะครับผมต่อเลยไหม หรือว่าจะเอาอีก ID หนึ่งก่อน นะอีก ID ก่อนแล้วกันนะครับผมไปฮะโอเค ID นี้ของฟรีจะได้ใคร นะ ID เราก็เปิดหมดแล้วก็เกลือกันหมดเลยว่ะไม่ได้ตัวเจียมๆเลยว่ะ นะ มันจะมา ID นี้แหละ มันจะมาก็รอบนี้แหละ นะ ID นี้มักดวงดีเสมอ ได้ใคร เฮ้ยโอ้โหตัวเมื่อกี้เลย ชิบหายแล้ว โอ้โหตัวเมื่อกี้เลย นะฮะ โอ้โหบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วว่ะอย่างนี้ ใช่เหรอ เอ้ยดวงแม่ง เอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ย DKR ว่ะ DKR มาว่ะ นะ ดาบิด DKR 3 ครั้ง ไป บุกโยซาก้า นะโอ้โหนักเตะเต็มเหรอ อีก ID ก็ได้วะมา ID หลักนะครับผม ID นี้ยังไม่ได้ลงนักเตะนะ ไปลุยนะครับผม ลุย ของฟรี หมดแล้วเหลือแต่เสียเงินแล้วทีนี้ เหลือแต่เสียเงินแล้วทีนี้ นะบัลเบเด้ซาก้ามา บัลเบเด้กับซาก้า ใครอ่ะคอเรีย ตัว booster เนี่ยใช่ นะครับผม กองหน้าอินเตอร์เหรอไม่ใช่คอเรียจริงปะเนี่ย นะไม่รู้เหมือนกันวะต้องไปเช็คข้อมูลอีกที นะไปดอกสอง ดอกสอง เฮ้ย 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 ทรงดี ทรงดี โอเค เจมเมดิสันนะครับผมแสดงว่าตัวบูทมาส่งเลยว่ะ นะตัวบูทมาส่งเลยนะครับผมดีนี้ สุดท้ายถ้าจะให้ดีจริงๆก็ต้องเป็นบุกโยซาก้านะครับผมมันจะครบเลยแบบ ID เดียวได้ตัวบูท3ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเจ๋งมากเลยนะคุณอามิ นะจัดไป จัดไปนะครับผม ตัว booster บุกโยซาก้าเท่านั้น แม่ แม่ นะ ได้ไหม ได้ไหม เอ๊ะ ไม่ใช่ เห็นเสื้อแดงก็นึกว่าใช่ ไม่โดนนะฮะ ยังไม่โดน ใครก็ไม่รู้กองหลังด้วย นะเล่นยากซะแล้ว เล่นยากซะแล้วนะครับผม โอเค ดีสุดที่เปิดมาก็เมดิสันอะ ดีสุดแล้วที่เปิดมานะ โอเค กองหลังเหรอ97นะ เมดิสัน เอากองกลางเหรอ กลางรุกได้98ได้รวมบูทเลยนะ ได้แค่98ว่ะ กองหน้า booster 95โอ้โหแต่ละตัว โอ้โห แม่ deep เหรอได้ ball control ได้ส่งสั้นที่ดีจบสกอร์ไม่เท่าไหร่วะ นะ ได้จ่ายบอลดีเฉย เมดิสัน เนี่ยกลางรุกก็น่าจะเหมาะนะ hole player เฮ้ยครองบอลจ่ายบอลค่อนข้างดี จบสกอร์ได้ ความโค้งได้ speed เฉยๆ กลางๆอ่ะมันไม่ได้หวือหวาว่ะเอาจริงชุดนี้ เกลือนะจริง ค่อนข้างเกลืออยู่นะ ค่อนข้างเกลืออยู่นะ ซาก้าก็ไม่มานะ บุกุโยซาก้าก็ไม่มา โอเค เอาไงต่อดีวะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ นะไปให้สุดนะครับผม โอเค มาลุยต่อ ID ที่2นะ ID ที่2ซาก้าบัลเบดี้โอ้ตัวต้องการไม่มาเลยว่ะ นะ ตัวที่ต้องการไม่มาเลย ตัวที่ต้องการไม่มาเลย ข้ามฉากนี้ ไข่วะนะ โอ้โห บทมันจำไม่ได้อะนะ นะฮะ แม่ถ้าดีๆไม่ได้ก็คือไม่ได้จบแล้วไม่ต่อแล้วเพราะว่ามันก็ไม่ได้น่าเปิดขนาดนั้นไง นะ แต่ก็ยังอยากเล่นอยู่นะซาก้า บัลเวดี้ก็ได้ไหม ใครก็ไม่รู้ว่ะ โอ้ได้ตัวเดิมๆว่ะรอบนี้ นะได้ตัวเดิมๆจริงๆอ่ะตัวซ้ำๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นะ ไม่น่าเปิดเลยเว้ย เอาจริงๆไม่น่าเปิดเลย ตัวซ้ำมาเพียบเลยอ่ะ นะฮะ สุดท้ายนะครับผมแค่ไหนแค่นั้นตัวที่ดีที่สุดที่เปิดได้ก็คือเจมส์เมดิสัน อันนั้นคือดีสุดแล้ว เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห แม่บอกเลยว่ารอบนี้คือโคตรเกลือเลยว่ะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ เป็นการเปิดที่ ไม่ได้ตัวดีเลยอ่ะ นะตัวดีก็มีไม่กี่คนหรอกแต่มันก็ คือไม่ได้สั่นดีสุดอะชุดเนี้ย ที่เปิดได้นะบัลบีดี้เอนโซอย่างเงี้ยซาก้าไม่มาเลย นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย Let's